samsung สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ แอปดีๆนะครับ ที่เราต้องใช้ร่วมกับทีวีนะครับ ในกรณีที่ลูกค้าทำรีโมทหายนะครับ หรือว่ารีโมทเสียแล้วอย่างเงี้ยครับ จริงๆแอปนี้มันใช้งานร่วมกับหลายๆอุปกรณ์ของ samsung ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอร์เครื่องซักผ้า ตู้เย็น เครื่องดูดฝุ่น เป็นบางรุ่นนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการควบคุมกับทีวีนะครับ วิธีการเชื่อมต่อและการติดตั้งแอปนี้แบบไหนนะครับ ก็แอปนี้ชื่อว่าแอป smarthings นะครับ smarthings นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นที่หน้าจอให้ว่าแอปมันเป็นโลโก้แบบไหนหรือว่าชื่อแบบไหนนะครับเผื่อลูกค้า ตัวนี้โหลดได้ทั้งตัว iOS และ Android นะครับ สามารถโหลดเข้ามาในตัวโทรศัพท์ได้เลย แล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้าเราจะควบคุมอุปกรณ์ภายในบ้านนะครับ เราต้องใช้ Wi-Fi วงแลนเดียวกันนะครับ ก็คือโทรศัพท์ใช้ Wi-Fi ที่บ้าน ทีวีก็ต้องใช้ Wi-Fi ที่บ้านแบบเดียวกันนะครับ ถึงจะควบคุมกันได้นะครับ พอเราโหลดแอป smarthings มาแล้วนะครับ เราก็กดเข้าไปในตัวแอปเลยนะครับ อันนี้เราต้องเปิด Wi-Fi วงแลนเดียวกันกับทีวีก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เข้าไปในแอป smarthings เลยครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ มันก็จะให้เพิ่มทีวีเห็นไหมครับ ถ้าทีวีเรามีที่ ถ้าทีวีที่บ้านเรามีแค่ตัว2ตัวมันจะเด้งให้เพิ่มทันทีเลยนะครับ แต่นี่ทีวีที่ร้านผมมีหลายตัว ผมก็ยังไม่เพิ่มนะครับ ก็จะเพิ่มตัวที่มีอยู่หน้าจอนะครับ ว่าจะมีฟังก์ชันเพิ่มอุปกรณ์นะครับ ด้านล่างนะครับลูกค้าก็กดอุปกรณ์นะครับ แล้วก็กดบวกนะครับ กดบวกอุปกรณ์ เพิ่มอุปกรณ์นะครับ สแกนหานะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นโชว์ขึ้นมาหน้าจอเราก็สแกนหานะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ที่ร้านผมมีหลายเครื่องหน่อยผมก็จะมันจะเจอหลายเครื่องหน่อยครับ เราก็กดเพิ่มเห็นไหมครับ รุ่นทีวีของเรารุ่นนี้เราก็กดเพิ่มได้เลยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะทำการติดตั้งให้นะครับ ก็คือบ้านก็คือถัดไปเรื่อยๆครับ ถัดไปกำลังเชื่อมต่อกับหน้าจออย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวต้องรอการเชื่อมต่อนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นรหัสพินแบบนี้เห็นไหมครับ ทีวีเราก็จะขึ้นรหัสพิน ก็ใส่รหัสพินที่หน้าจอทีวีโชว์นะครับ เราก็ใส่ได้เลย สมมติ4 8ใส่เรียบร้อยก็กดคำว่าเรียบร้อยนะครับ จอทีวีก็กำลังลงทะเบียนนะครับโทรศัพท์กำลังลงทะเบียนกับทีวีนะครับให้รู้จักกันก่อน ก็รอสักครู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับมันก็จะขึ้นเสร็จสิ้นนะครับแล้วก็รุ่นทีวีของเราถูกต้องนะครับแล้วก็กดคำว่าทำนะครับมันก็จะดาวน์โหลด ตัวติดตั้งให้เรานะครับ เสร็จแล้วหน้าจอโทรศัพท์เราก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เราก็สามารถ ปิดเปิดควบคุมด้วยรีโมทอย่างนี้ครับสามารถทำได้เลยนะครับ เป็นปุ่มควบคุมนะครับ Channel 1 2 3 ตัวเลือกเงี้ยทำได้เลยนะครับ ปุ่มทิศทางนะครับกด Home นะครับ Home ที่ตัวนี้กดพอกดเรากด Home ปุ๊บ ครับมันก็จะเหมือน แอปอะไรก็จะขึ้นมาที่ตัวหน้าจอทีวีเราก็สามารถ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาหรือว่ากดตกลงได้เลยนะครับก็จะง่ายหน่อย หรือสั่งงานปิดเปิดผ่านตัวโทรศัพท์ได้เลยนะครับ มันจะง่ายหน่อย นะครับ สมมุติเราอยากเข้า YouTube อย่างเงี้ยครับเราก็เลื่อน cursor ไป YouTube แล้วกด ตกลงเนี่ยครับมันก็จะเข้าใน YouTube นะครับ เห็นไหมครับก็จะง่ายหน่อยหรือว่าปุ่มย้อนมันก็จะมีให้หมด ลูกค้าลองเล่นดูนะครับพอโหลดเข้ามาแล้วลองเล่นดูนะครับมันไม่ยากเท่าไหร่ ครับลองเล่นจริงๆฟังก์ชันเพิ่มเติมมันก็จะมีเหมือนกันนะครับลูกค้าไปกดที่ปุ่ม3ขีดตัวนี้นะครับ มันก็จะมีนะครับ มันก็จะบอกได้เลยว่าสถานะทีวีตอนนี้คือดู YouTube อยู่อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ สามารถ mirror หน้าจอตัวนี้ขึ้นไปได้นะครับก็จะมีฟังก์ชันให้เราเล่นนะครับ ประมาณนี้นะครับหรือว่าลูกค้าไปต่างจังหวัดสามารถเช็คได้นะครับ ว่าทีวีเราที่บ้านเปิดอยู่ไหมกำลังดูอะไรอยู่เราสามารถสั่งปิดได้นะครับ สั่งปิดจากระยะไกลได้เลยนะครับก็สั่งปิดได้เลยอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ สั่งเปิดได้นะครับ แต่ขอให้เป็น Wi-Fi วงแลนเดียวกันก่อนนะครับ ถ้าเราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะเห็นตัวทีวีของเราเองนะครับ อยากใช้งานง่ายๆผ่านสมาร์ทโฟนของเรานะครับ เพราะว่าบางทีรีโมทที่บ้านหาไม่เจอหรือว่ารีโมทเสียอย่างเงี้ยครับเราก็ดาวน์โหลดตัวนี้เข้ามาแล้วก็ติดตั้ง ให้ร่วมกับทีวีเลยนะครับจะใช้ได้นะครับหรือว่าเราออกไปข้างนอกแล้วลืมปิดทีวีอย่างเงี้ยครับเราก็สามารถสั่งปิดระยะไกลได้นะครับ อันนี้จะเป็นแอปที่ดีมากๆในการใช้ร่วมกับ อุปกรณ์ของ samsung นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับไม่ใช่ทีวีอย่างเดียวนะครับได้ทุกอย่าง นะครับแต่นี้ผมแนะนำทีวีผมก็ มาใช้งานให้ดูผ่านทีวีนะครับก็ไม่ยากเนาะถ้าลูกค้าไม่เข้าใจอะไรก็โทรมาสอบถามได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ